สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 ครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 9 นะครับ หลายวันก่อนมีการชุมนุมทางการเมืองแถวหน้าศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เราจะไม่พูดเรื่องนี้กัน <laughs> กระทรวง ICT มีข่าวออกมาว่าจะไล่แบนเว็บที่ด่านายกทั้งหมดนะครับ หลายวันก่อนเว็บนายกถูกแฮกนะครับตำรวจบอกว่าจับแฮกเกอร์ได้แล้ว แต่เอามาแก้ข่าวว่าจับไม่ได้แค่ ได้เบาะแสเฉยๆ ประเทศไทยไชโย ไม่รู้จะว่ายังไงดีนะครับกับปัญหาทางการเมืองที่ยังคงดำเนินอยู่จนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อหลากสีเสื้อพละเสื้อมอฮ่อมเสื้อสูทจนทุกวันนี้ผมจะใส่เสื้ออะไรออกไปนอกบ้านไม่ได้แล้ว ไม่รู้สิครับคือเสื้อสีแดงผมก็มีอยู่นะแต่ว่า ก็ไม่ได้ใส่มานานแล้วเหมือนกันเสื้อเหลืองผมก็มีนะครับแต่ก็ไม่ได้ใส่มานานแล้วเหมือนกัน ตกลงนี้ กูต้องแบนเสื้อสองสีนี้ไปเลยตลอดใช่ไหมจนกว่าจะยุติลงกับเรื่องอะไรแบบนี้ เอาเถอะครับเราจะไม่ยุ่งเรื่องอะไรพวกนี้อีกนะครับ สาบาน <laughs> สาบานด้วยเกียรติของ อะไรก็ไม่รู้แหละเอาเถอะวันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็จะบอกว่าไม่มีอะไรได้ไหมก็ไม่มีอะไรก็ได้มั้งครับเนาะ ตอนนี้ผมได้หัวม้ามาแล้วนะครับเปิดพัดลมจ่ออยู่เพราะว่ามันเหม็นทินเนอร์มากทินเนอร์เป็นสารระเหยนะครับก็เอามาสูดดมบ่อยๆก็ผมจะเคลิ้ม